เอาอย่างเดี๋ยวดิใจเย็นดิเอายัง
อ่ะอ่ะ
เข้ามาดิ สวัสดีกับครูเอ็กซุยยี่ขิงสิ่งที่คุยมีคนอยากมาลองของนะมาถึงสนามอยากลองคันนี้เห็นคลิปมาแล้วนะ อยากรู้ว่าความยากง่ายป่ะ ให้ลอง ปั่นไปกลับ ลองดู อยากรู้ว่าปั่นยากปั่นง่ายนะคันนี้นะ ปล่อยมือปล่อยมือโชว์เขาดิ ปล่อยมือปล่อยมือ ปล่อยมือ มีคนอยากลองนะมีคนบอกว่ามันยากนะ ครูเอ็กไม่มีอะไรยากเกินครูเอ็กนะฮะ